ครับสวัสดีครับผมประดิษฐ ศรีเพชรผม วันนี้เราจะมารีวิวการขุดดินแบบสบายๆครับผม กับเจ้า ห้าจี ครับผมฮิตาชิ ห้าจี ซุปเปอร์ ห้าจี ครับผม ก็ ขับมาหลายคันแล้วครับ เจ้าฮิตาชิ แต่คันนี้ก็เป็นรถค่อนข้างใหม่ครับแต่ว่าออกมาได้หลายปีครับผมชั่วโมงการบินยังน้อยครับผม เท่าแก่ที่รู้จักกันครับผมเรียกตัว มารับใช้ด่วนครับผม รายวันครับผม สตาร์ทที่วันละพันรายวัน งานน้อย งานไม่เยอะ ตักดินใส่รถดำ ถือว่าเป็นงานที่สบายสบาย ใครๆก็ทำได้ครับผมงานแบบนี้ เป็นงานที่ไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรครับผม ขุดสระตักดินใส่รถดำ มือใหม่ก็ทำได้ครับผม แต่ผมก็ถูกเรียกตัวมารับใช้ครับผม ไม่รู้ว่าจะได้รับใช้กี่วันครับผมแต่คิดว่าค่าแรงก็คงจะพออยู่ได้ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่อยู่ในวงการขับรถ บางท่านอาจจะได้เยอะหรืออาจจะได้ไม่เยอะก็แล้วแต่เจ้านายที่จ้างเราครับผม ได้น้อยเราก็ทำได้เยอะเราก็ทำ ขอให้แต่มีงานทำครับผม แต่งหลังนิดนึงครับผมเพราะว่าวิ่งเข้าไปในเมืองครับผม นี่ครับนี่คือสระครับผม นี่ผมมารับช่วงครับผม <laughs> รับช่วง งานตักดินนี่ถือว่าเป็นงานที่ ส่วนมากคนขับไม่ค่อยจะชอบครับผมเพราะว่าจะไม่ค่อย ใช้สมองอะไรมากมายไม่เหมือนโคกหนองนาครับผม <laughs> ถ้าขุดโคกหนองนาก็อาจจะใช้ จินตนาการตามแบบตามฝีมือ ส่วนผมก็ชอบทุกงานครับผม ที่ ผู้ว่าจ้างให้เราทำครับผม ก็ กล้องก็ ขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม ส่วนคันนี้วิ่งเข้าไปในเมืองครับผมระยะทางก็หลายกิโลครับผม วันหนึ่งก็ตักได้ไม่กี่เที่ยวก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ ไม่ลำบากครับผมตักดินใส่รถดำสมัยก่อนถ้าขับคันเดียวก็ตักใส่รถพ่วง รถสิบแปดล้อรถยี่สิบสองล้อครับผม สมัยก่อนก็อยู่ในบ่อดินที่ว่าบ่อใหญ่ๆบ่อเนื้อที่ประมาณร้อยกว่าไร่ อยู่อยู่ที่หนึ่งก็ใช้เวลาอยู่ถึงสี่ถึงห้าปีครับผมบ่อใหญ่ก็เคยอยู่มาแล้ว แต่ถ้าผมอยู่บ่อนั้นถ้าเราอยู่ใหม่ๆก็พออยู่แต่ถ้าเรา ขับไปนานๆมันจะเกิดอาการเซ็งครับผมเพราะว่ามันจำเจครับผมอยู่ที่เดิมๆไม่ได้ไปพบเห็นสิ่งแวดแวด แวดล้อมครับผม ส่วนตักดินใส่รถดำเนี่ยมันเป็นงานที่อยู่ได้ไม่นานเราก็จะย้ายหนีครับผม ก็ มาพูดถึงแมคโครกันต่อครับผม เจ้าฮิตาชิ ห้าจี นี่ในความรู้สึกส่วนตัวของผมผมถือว่า มือตักมันน้อยครับมันเล็กเล็กนิดเดียวครับผม มันมันมันนานเต็มครับผมเนี่ยมันไม่เหมือนโกเบโกเบนี่ โกเบนี่มือมันจะใหญ่ครับผมรุ่นเปรียบเทียบรุ่นรุ่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็น ร้อยสามห้าร้อยร้อยสี่สิบเนี่ยถ้าเป็นของรถโกเบเนี่ย ปุงกีมันจะใหญ่ ตักหกเจ็ดทีก็เต็มแล้วแต่ฮิตาชิเนี่ย เก้าปุงกีสิบปุงกีก็ยังไม่เต็มครับผม ผมไม่ชอบนี่ครับถ้าพูดถึงฮิตาชิเนี่ย แต่ข้อดีของเขาก็คือ ช่วงล่างเขาดีครับฮิตาชิ เครื่องของเขาเป็นบล็อกของอีซูซุครับผม เป็นบล็อกของอีซูซุ เป็นเครื่องบล็อกที่ ผลิตโดย Japan คือญี่ปุ่นครับผม รหัสเครื่องของเขา แล้วก็ช่วงล่างเขาทำได้ดีครับผม เดี๋ยววันหน้าผมจะรีวิวช่วงล่างฮิตาชิให้ดูว่า ช่วงล่างเขาผ่านครับฮิตาชิถ้าผมถ้าพูดถึงช่วงล่างครับผม แต่ข้อติของเขา แต่ถ้าถามผมว่า ผมขอพูดข้อข้อดีข้อหนึ่ง ก็คือนี่ครับผม ขุดสระได้ลึกครับผมนี่ครับผม เทียบชั้นกับรถแมคโครสองร้อยได้ครับดูครับผมเนี่ยความลึกของเขาลึกมาก ฮิตาชินี่ ข้อดี แขนเขาจะเรียวยาวครับผมรุ่นซุปเปอร์ รุ่นพิเศษเขาไม่ใช่รุ่นซุปเปอร์ขอไปพูดผิด ฮิตาชิ ส่วนเรื่องอัตราการกินน้ำมันก็ถ้าเปรียบเทียบกับโกเบนี่ก็ ผมคิดว่า อัตราการสิ้นเปลืองไม่หนีกันเท่าไหร่แต่ถ้าได้งานเนี่ยรถโกเบ รถรถโกเบโก้จะได้งานเยอะกว่าหมายความว่าถ้าเราขุดสระรับจ้างเนี่ย รถโกเบโก้เนี่ยจะจะได้คิวงานเยอะกว่าครับผมเพราะว่าเขาได้เปรียบเรื่องเรื่องปุงกีใหญ่ แล้วก็ body เขาจะใหญ่กว่าสักหน่อยหนึ่งครับผม นี่คือเจ้า ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ ห้าจี ครับพี่น้อง รถ มาดู นี่ครับผม ชั่วโมงรถคันนี้อยู่ที่ สี่พันหกร้อย สี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ชั่วโมง รถคันนี้ออกมาได้หกปีครับผม หกปีกับชั่วโมงการบินที่ค่อนข้างต่ำครับผม ถ้ารถหกปีแล้วผมคิดว่าถ้าเป็นค่ายอื่นก็โอ้ชั่วโมงการบินอาจจะ แตะแตะหมื่นกิโลเอ้ยหมื่นชั่วโมงครับผม แต่คันนี้ ชั่วโมงบินต่ำครับผมนี่ครับผม ข้อเสียที่ผมไม่ชอบฮิตาชิก็คือนี่ครับเรือนไมล์ มันมันเชยครับผม มันเหมือนเป็นรถโบราณก็เรือนไมล์เนี่ยมันมันมันไม่เป็นดิจิตอลครับผม แล้วก็ข้อตำหนิอีกข้อหนึ่งนี่ครับผมเนี่ย ชุดปรับ เรื่องขุดแรงขุดช้าขุดอะไรของมันเนี่ยมันมันเหมือนวิทยุธานีครับผมอะเนี่ยครับผม มันไม่ทันสมัยครับผมเนี่ย ผมถือว่าเชยครับผมฮิตาชิ แต่ถ้าระบบแอร์ก็โอเคใช้ได้ครับผม เปรียบเทียบกับรุ่นอื่น ฮิตาชิก็คือระบบภายในผมถือว่าล้าหลังครับผม แต่ถ้าตอบโจทย์เรื่องราคาเรื่อง คุณภาพเปรียบเทียบกับรถจีนผมคิดว่าฮิตาชิน่าเล่นกว่า คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะผมกราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผม จากซอฟเด็กผมกราบขอบคุณครับผม